สำหรับเครื่องวันนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง Nintendo Switch ตัวเล็กนะ ก็คือเครื่อง Lite นะครับ ตัวนี้จะต่อทีวีไม่ได้นะครับ จะเล่นได้แค่โหมดพกพานะ ตัวนี้ผมขายอยู่ 3,600 นะครับ ค่าส่ง 150 นะ แล้วก็จะมีเคสแถมให้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนเกมนี้ไม่ได้แถมนะ แค่เอามาลองเฉยๆว่าเล่นได้ปกตินะครับ ส่วนกระเป๋านี้แยกขายนะครับ อันนี้กระเป๋าจะราคา 60 บาทนะ ค่าส่ง 60 เป็น 120 รวมส่ง ถ้านั้นรับก็รับเองที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ มาที่ร้านได้เลยนะ หรือมาที่บ้านก็ได้นะครับนี่ พอใส่แล้วก็จะพอดีแบบนี้นะสำหรับเครื่อง Lite นะ อันนี้จะใส่ได้แค่เครื่อง Lite นะครับ ใส่พวก V2 OLED ไม่ได้ นี้ผมจะ test เกม Diablo 4 นะครับDiablo 3 นะครับ พูดผิดขออภัยด้วยนะ ถ้าภาค 4 มันจะเป็นภาคใหม่นะ ภาค 4 มันจะไม่ลง Nintendo Switch นะครับ จะลงแค่ภาค 3 ตัวนี้เป็นภาค 3 ที่รวม DLC แล้วเนาะ นี่ถ้าเข้ามาครั้งแรกมันก็จะให้ลิงก์เรา cancel ได้นะ ID นี้ผมไม่ได้สมัคร Account ไว้นะครับ ก็จะเป็น user เปล่าๆ ถ้าซื้อไปก็ไปสมัครเอาเองนะครับ อันนี้กด X skip ไปนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าครั้งแรกเนี่ยมันก็จะให้อ่านข้อตกลงแล้วก็กด X skip ไป แล้วก็เลื่อนจอให้มันพอดีนะ เลื่อนโดย analog ด้านซ้ายนะครับ ปกติมันเป็นแบบนี้เนาะ เลื่อนขึ้นให้เต็มจอ เลื่อนซ้ายให้เต็มจอ พอเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ กด A เพื่อ accept หรือตกลงอันนี้ก็ปรับความสว่างนะครับ ผมก็เป็นค่าเดิมของมันเลยแล้วกัน กด A ไปนะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะ ผมเคยเล่นใน PlayStation 4 นะครับ ก็เล่น 2 คนแบ่งหน้าจอได้นะ แต่ถ้าเป็นภาคใหม่เนี่ยมันแบ่งจอไม่ได้แล้วนะ มันเป็นเน้นออนไลน์นี่ก็เป็นพวกข้อมูลซีซั่นนะครับ ก็กด B close ไปได้เลยนะ เนี่ย B close ไปนะครับ ก็เลือกเผ่านะ จะเลือกเป็นตัวเผ่าไหนนะ มี Barbarian Crusader Demon Hunter Monk อ่านผิดไหมเนี่ย น่าจะ Monk แหละ พระนะครับ แล้วก็ Necro ปลุกผีนะ แล้วก็ Witch Doctor Wizard Wizard อะไรเนี่ย ถ้าภาษาอังกฤษก็อ่าน Wizard นะครับ ก็เป็นพ่อมด โอเค ผมลองเลือกพ่อมดแล้วกัน ก็ตั้งชื่อนะ ผมก็ตั้งชื่อ <laughs> ที่มันให้มาเลยแล้วกัน ไม่ได้จะเล่นนะครับ ความจริงมันเลือกเพศได้ด้วยนะ จะลองกด back กลับไปนะครับ นี้ให้กดเลือก user นะ ไม่ลิงก์ เดี๋ยวผมลองคลิกไปนะครับ เหมือนเราเลือกตัวไปแล้วเนาะ ก็ Switch Hero นะครับ กด X เมื่อกี้มันจะเป็นเข้าเป็นตัวที่เราเลือกนะครับ ก็ Create Hero กด X เหมือนกัน ก็เลือกใหม่นะนี่ เลือกได้นะครับ ใช้ Analog L นะ เลือกเพศนะ จะเลือกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ฝั่งซ้ายก็ผู้ชายนะ Female ก็ผู้หญิงนะครับ ผมลองเลือกผู้หญิงแล้วเป็น Demon Hunter อีกสักตัวหนึ่ง ก็เอาตามชื่อที่มันตั้งมาให้หรือเราจะตั้งเองก็ได้นะครับ เนี่ย กด Switch Hero ก็กด X นะ มันก็เลือกได้นะว่าเราจะเล่นตัวไหนนะครับ จะเป็นตัวแรกที่ผมเลือก Wizard มาก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Demon Hunter ก็ได้นะ โอเค เอาเป็นตัวแรกแล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเล่นนี่เล่น Barbarian นะครับ <laughs> เน้นแบบ ใช้ดาบโจมตีมั่วๆเลยนะ อันนี้ก็เลือกความยากนะ เป็นระดับ normal hard expert master torment นะครับ ก็มันจะได้พวก XP กับ พวกเงินที่มากขึ้นนะ ยิ่งระดับความยากมากขึ้นแต่มันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยแหละ ผมลองเลือก ถ้าเล่นครั้งแรกเนี่ยแนะนำ normal ก็ได้นะ แต่ผมลองเล่น hard เลย จริงผมไม่ได้จะเล่นจริงจังนะ ก็แค่ test เครื่องนะครับ เป็นภาค3สนุกอยู่เคยเล่นใน PS4 นะครับ ก็ผมรับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อทั้ง PS4 PS5 Nintendo Switch นะ ถ้าชลบุรีนี่ไปรับได้นะครับ ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็รับทั่วประเทศเลยนะ เพื่อนๆก็ส่งขนส่งมาได้เลยนะครับ ทักแชทแฟนเพจหรือทักทางช่องทาง Facebook หรือว่าเบอร์ติดต่อที่ผมลงไว้นะ หรือจะทักมาในช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับแต่ช่องทาง YouTube น่าจะไม่สามารถตอบได้นะ เพื่อนก็ทักมาตามเบอร์แหละ แต่ฝากกดถูกใจเพจแล้วก็ฝากกดถูกใจช่องทาง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าต่างจังหวัดนี่ตกลงราคามาได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งขนส่งมาได้เนาะ เครดิตผมก็เยอะนะครับ มีที่อยู่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ย มันก็ ไปตามภารกิจเนาะ มันจะมี minimap ทางด้านขวาล่างนะครับ นี่ก็เจอตัวอะไรเป็น แล้วโจมตีไม่โดนมันด้วย ต้องหันหน้าไปหามันละ ต้องหันหน้าไปหานะครับ ไม่ได้ล็อกอัตโนมัตินะ เดี๋ยวผมก็ต้องซื้อ ขาตั้งมือถือหน่อยละ นี่เราต้องหันหน้าไปหามัน แล้วก็กด A โจมตีนะครับ ถ้าเป็นพ่อมดนี่มันก็จะไล่เวทนะ แต่ถ้าเป็นพวกนักดาบอะไรพวกนี้ก็ โจมตีระยะประชิดนะ ไอตัวนี้โจมตีระยะไกลนะครับ ก็อย่างที่รู้นะ ถ้าเป็นเกมแนวนี้ถ้าโจมตีระยะไกลเนี่ยเลือดมันจะน้อยนะ แต่ พลังโจมตีมันจะแรงนะ ก็รักษาระยะในการเข้าทำหน่อยนะครับ อย่าไปใกล้มันมากนะ เพราะมันจะเปราะนะครับ ไอ้พวกตัวนักเวทเนี่ย แต่มันจะโจมตีแรง ก็โจมตีไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่มันจะมีของ drop ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นมอนในช่วงแรกๆมันก็ไม่ค่อย drop ของหรอก ส่วนใหญ่ไปลงดันนะครับ จะ drop แล้วก็เดินไปตาม quest นี่ก็มันเจอ อะไรชาวบ้านกำลังโดน monster รุมนะครับ แล้วก็ ช่วยไป ก็ คงจะประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็เนี่ยเครื่องเล่นได้ปกตินะ สภาพสวยเป็นสีชมพูนะครับ เครื่องนี้อุปกรณ์สายชาร์จครบกล่องครบไส้ในกล่องครบนะครับ แล้วก็แถมเคสให้ด้วยเดี๋ยวผมใส่เคสให้นะ แต่เครื่องนี้ก็ขาย 3,600 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ไม่ได้แถมเคสนะ แต่อันนี้มัน มีเคสแถมมาก็เลยแถมไปนะครับ ถ้าบางทีเครื่องนี้ หมดก็อาจจะไม่มีเคสให้นะครับ ก็จะราคาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขอ วางกล้องก่อน นี่ครับ ใส่เคสแล้วมันก็จะประมาณนี้นะ แต่เคสไม่ค่อยสวยอะไรเพราะตามสภาพยางสีขาวก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วน่าจะใช้มานานแล้วนะครับ แต่ก็ไว้ป้องกันเครื่องนะ อันนี้ติดฟิล์มกันรอยนะครับ แต่จะมีตำหนิฟิล์มด้านซ้ายล่างนิดนึงนะครับ เหมือนติดไม่สนิทมันก็จะมีฟองอากาศนะครับ แต่โดยรวมก็สภาพดีนะ มือสองแต่สภาพดีเยี่ยมนะ ใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลยนะครับ